สวัสดีนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดู blue bird นะครับ ตัวนี้
บูเบิร์ด
นกฟ้านี่นะครับเนี่ย
บูเบิร์ด
เดี๋ยวดูที่ว่าอาการเป็นยังไงนะครับ เอาลองติดดิ
ลองฟังเสียงนะครับ นี่
เอาติดเลย เร่ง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  เหมือนลูกปืนไปขี้กากนะครับ อาการลองลองยกโม่ดิคอนไหม
อย่างนี้ได้แล้ว
อ่า
ให้ให้ตัว
อ่านะครับก็ดังนั้นลื้อเลยอ่ะ หาน้ำมันออก เดี๋ยวลองดูที่มันเป็นอะไรกันแน่นะครับอ่ะ ก็
หนี
ตอนนี้คือมันใช้งานได้แต่มันดังเฉย
มันดังลูกปืนมันมันคอนอย่างนี้ครับเราโยกเข้าโยกออกอย่างนี้ได้
อ๋อได้ได้ได้ เดี๋ยวลองดูนะครับ เอานะครับตอนนี้ก็ถอดออกมาแล้วนะครับ เขาเหวี่ยงไม่ได้
อยู่นี่เลยเตะครั้งนี้ ตั้งเลยไปอยู่ ถามตายอย่าง
โอ้ปืนมันกระโยกมันเลยนะ
ได้
เวลาหมุนเนี่ยมันสะเทือนมือเลยนะ เดี๋ยวผมแกะเม็ดดูก่อนนะครับ อ่ะนะครับก็ลูกปืนนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ เนี่ยนะครับนี่เป็นลูกปืนเม็ดนอนนะครับฝั่งที่ว่าเป็นด้านโมเล่นะครับ เนี่ยครับมันจะลุ้นเข้าลุ้นออกได้นะครับพวกนี้ดูนะครับเนี่ย ถามว่าทำไม มันให้ตัวได้นะครับรถใหม่ๆก็เป็นนิดๆอะไรแบบนี้นะครับ บางทีมันเป็นที่ลูกปืนนะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนเม็ดกลมไปเลยนะครับมันจะแน่นนะครับนี่ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะ อันนี้ลูกสูบ อ๋ออันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยใช่ไหมพี่ ลูกสูบเขาขยายหลุมมา เออ นี่นะลูกสูบมันขยายหลุมมาให้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองวัดดูดิขยายเท่าไหร่ หลุม อ่า หลุมเดิมมันจะไม่ใหญ่อย่างนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะอยู่สัก ห้าห้าถึงห้าแปดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ นั่นนะห้าสิบแปดนะครับนี่ ประมาณห้าสิบแปดมิลนะครับหลุมนะครับ อ่า อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับ ก็ สำหรับนะครับฝาเรือลูกปืนนะครับของเครื่องจีนนะครับส่วนใหญ่นะครับจะไม่มีร่องโอลิงตัวนี้มาให้นะครับนี่ ตัวนี้นะครับ คราวนี้เราก็ต้องมากึงนะครับ ถ้าไม่กึงเราก็ต้องตัดประเก็นนะครับประเก็นซับหน้าแผ่นตัวนี้นะครับ อ่านะครับก็ อันนี้ก็จะเป็นอีกแนวทางเลือกหนึ่งนะครับที่ อยากจบทีเดียวก็คือว่าซื้อเอ่อ กึงนะครับกึงร่องโอลิงเลยนะครับ อ่าใช้ของ อาร์ ที ได้เลยนะครับ เวลาคราวหน้าเสียขึ้นมานี่ก็เปลี่ยนโอลิงอย่างเดียวนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเท่าเดิม ก็เดี๋ยวจะลองติดให้ฟังเสียงดูนะครับ อ่ะดูที่ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ใส่แผ่นถ่วงไปแล้วนะครับ ไอ้ปั๊มมอดดีเนี่ย ไม่ดับแล้วดับยากกันเนี่ย สั่งล้อผ้ารูปๆเลยดิ อันนี้อันนี้สปริงเดิมอะไรเดิมหมดเลยใช่ไหมอ่าโอเค ไม่ต้องเลยครับพอพอแล้วกันแล้วล่ะ อีก ควัน อ่ะนะครับก็ถือว่าโอเคจะได้นะครับสู้ดีนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ เร่งติดมือดีใช้ได้นะครับ ก็เหลือให้พี่เขาเอาไปเทสดูนะครับว่า ผ่านไหมนะครับอ่ะ โอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้ step ไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับอ่าแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ